ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
หลังคาบ้านสีแดง ตัวบ้านสีอะไรถึงจะสวย คำถามยอดฮิตของ TOA ที่ TOA จะพาไปหาคำตอบ เพราะหลังคาบ้านสีแดงไม่ได้มีแค่สีแดงสีเดียว แต่ยังมีสีแดงอิฐ แดงเอราวัณ แดงโอลิมปัส และยังมีสีโทนอื่นๆ ให้ชมด้วย แล้วทาสีบ้านโทนไหนจะเหมาะสมกับหลังคาสีแดงกลุ่มนี้บ้าง ตามมาดูกันเลยครับ 1. หลังคาสีแดงโอลิมปัส หลังคาสีแดงโอลิมปัส รหัส R191 สีของสีทาหลังคา TOA Roof Paint เป็นเฉดสีที่ขายดียอดนิยมในกลุ่มของสีทาหลังคาโทนสีแดง เฉดสีหลังคาโทนนี้มีความน่าสนใจตรงที่ว่าสามารถเข้ากับตัวบ้านที่เป็นโทนกลางๆ และโทนร้อนได้ แถมยังเหมาะกับบ้านหลากหลายสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นคลาสสิก โมเดิร์น คอนเทมโพรารี ไม้แบบคอนเทส หรือแม้แต่บ้านหลังเล็กๆ สไตล์เรียบง่ายแบบมินิมอลมูจิ 2. หลังคาสีแดงเอราวัณ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นขึ้นมานิดหน่อย แต่ขายดีไม่น้อยหน้ากัน นั่นก็คือเฉดสีทาหลังคาสีแดงเอราวัณ รหัส R191 ของสีทาหลังคา TOA Roof Paint โดยกลุ่มสีที่นิยมนำมาจับคู่เป็นสีทาบ้านภายนอกให้กับหลังคาโทนนี้ นั่นก็คือ กลุ่มเฉดสีขาว สีครีม และสีเบจ ช่วยให้บ้านดูเท่และโดดเด่น เพราะสีเหล่านี้จะช่วยให้หลังคาสีแดงเอราวัณดูเด่นขึ้นมาทันที 3. หลังคาสีแดงอิฐ เฉดสีทาหลังคา แดงอมส้มหรือสีแดงอิฐหรือสีส้มอิฐ ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดี หากคุณต้องการบ้านที่ออกมาทางแนวโทนสว่าง การแมทช์กลุ่มสีทาบ้านภายนอกกับหลังคาโทนสีนี้ แค่เพียงหลีกเลี่ยงชุดสีทาบ้านที่เป็นสีเข้มๆในระดับเดียวกับหลังคา หันมาใช้กลุ่มเฉดสีที่มีการเจือขาวและใช้ชุดสีอยู่ไม่เกินหลักๆ 3 เฉดสีหลักๆ เพียงเท่านี้ก็จะได้บ้านที่ถูกใจ น่าอยู่ ดูไม่แฟนซีจนเกินไปอีกด้วย